ช่องติ่งดารา ยินดีนำเสนอ new วิดีโอใหม่ประจำวันนี้ค่ะ
เบอร์อะไร
อันนี้เบอร์หนึ่งไปแล้วอันนี้ผมเอาเบอร์สองนับจากลำดับ
ครับผม
นี่ครับเพื่อนลองขายดูครับ
ยังไงดีวันนี้
เวลาคุณอาบน้ำเวลาคุณไปรีวิวรีสอร์ท
ได้
แล้วคุณแบบมีสาวๆมาตามกี้ตอนถ่ายงาน
ได้ใช่ไหม
เข้าห้องได้
ได้ใช่ไหมอย่างนี้ได้ใช่ไหม
ได้แล้วเลยรูดเลย
อย่างนี้เหรอ
รูดเลยรูดเลยรูดเลยเอาปกติคุณเช็ดอย่างนั้นเหรอ
ฮะ
ปกติคุณเช็ดอย่างนี้เหรอเดี๋ยวก่อนคุณมีความทนทานขนาดนั้นเลยเหรอคุณสามารถถูสีได้ขนาดนั้นเนี่ยผมไม่เชื่อผมไม่เชื่อ
ไม่มันก็ต้องถูนิดนึงเพราะว่า
ให้ดูพี่
เราอาบน้ำเยอะไงเราต้องถูตามจุดซ่อนเร้นเราก็ต้องแบบไปตรงนี้บ้างนิดหน่อยไม่เพราะว่าถ้าผ้าเขาไม่ดีมันจะบาดเอา
ต้องพูดคุณภาพใช่ไหม
คุณภาพเขาดีมากแล้วก็จริง
คุณลองอธิบายเป็นภาษาอีสานให้หน่อย
คนอีสาน
อธิบาย
เพราะเป็นพี่น้องครับผมวันนี้ก็มาขายผ้าเซ็ตโตนะครับ
ผ้าเซ็ตโต
อันนี้ราคาเต็มเท่าไหร่นะพี่
1,000 กว่าบาทนะ
400 บาท
490 บาท
1,490 บาทแต่วันนี้เหลือเพียงแค่
100
179 บาทนะฮะพ่อแม่พี่น้อง
เบเวอรี่ฮิลนะคะ
แบรนด์เบเวอรี่ฮิลที่เป็นรูปหมีที่ชอบขายตามห้างสรรพสินค้าโอ้โหมาทดลองกันได้เลยเพราะว่าโอ้โหดีมากๆจริงเมื่อกี้ลองจับแล้วโอ้โหซับน้ำได้ดีแล้วก็น้ำหนักไม่เยอะซับน้ำได้ดีด้วยแข็งแรงด้วยรูปหมีนี่เหมาะกับทุกวัยนะ
ครับยังไงฮะ
ลูกๆก็สามารถใช้ได้นะเด็กๆก็จะชอบไงใช่ไหม
แล้วคุณชอบเด็กไหมครับ
ฮะ
คุณชอบเด็กไหมครับ
ชอบเหมือนคุณแหละครับ
ไวด้วยแทงกลับไวด้วยดูดิ
ให้ผมเล่าเรื่องวันนั้นไหมครับ
ของสี่เดี๋ยวเปลี่ยนไว้ก่อนเดี๋ยวไลฟ์ต้นไลฟ์ต้นไลฟ์เดี๋ยวมันเดือดเดี๋ยวมันเดือดไปเดี๋ยวผมไล่
โฟกัสมาดี
ใจเย็น
ไม่แต่วันนั้น
มึงก็อยู่ในเหตุการณ์กับกูพวกกูหมดแหละ
วันนั้นที่นุ่งผ้าตัวก็สีนี้นะ
เดี๋ยวก่อนผมทำยังไงเหรอไอ้บ้า
ทุก10 นาทีคนนี้จะโชว์เต้นขอสุดๆเลย
กันจะชม
เอาเพลงนี้เอาให้สุดเลย
อันนี้เบอร์3ครับน้อง
เอาสุดเอาสุดเอาสุดเลย มาดู
มาใครชอบสายพลังชอบสาย
กตะกร้าด้วยนะคะ
สายกระแทกสายพลังต้องคนนี้ แล้ววันนี้เขาตั้งใจใส่ชุดนี้ด้วยนะ นั่งดูได้ทั้งวันเลย
ท่าอยู่ไหนฮะท่าอยู่ไหน
ขายกล้อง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 
เอาขายกล้องแล้วขายกล้องแล้ว
ขายกล้องนะฮะ
เอากล้องตามหน่อยกล้องตามหน่อย
ซื้อกล้องเอาไปส่องจังเลย
เฮ้ยใครโทรตามใครโทรตามแม่จ๋า
ฮัลโหล
ทำงานอยู่ครับแม่ฮัลโหลทำงานอยู่ครับ
ได้เหรอ
อันนี้คืออะไรฮะ
นี่ไหนๆก็มาแล้ววอลโว่ดีมากครับน้องตัวนี้เนี่ยเป็นกล้อง CCTV
เอาเต้นไงนี่เหรออ่ะ10 นาทีเดี๋ยวมาเต้นกันใหม่
เดี๋ยวกันใหม่กล้อง CCTV ตัวนี้เนี่ยเป็นสิ่งที่บ้านคุณมีใช่ไหมตัวนี้
ไม่มี แต่ว่าผมมาบอกว่าสตูมีเพราะว่าอะไรเรื่องผมได้ฟรีมาเยอะมากสิ่งที่สำคัญสุดตัวนี้มันน่ารักมากแต่ยังย้ำอีกทีนะครับเวลาคุณจะไปตั้งที่บงที่บ้านอะไรคุณต้องบอกคนที่เข้ามาด้วยว่านี่มันคือกล้องนะเพราะว่ามันน่ารักมากบางคนอาจจะไม่นู่นนี่แต่บอกไว้ก่อนเพื่อความสบายใจของทุกคน ตัวนี้คือกล้องนะครับผมคุณสามารถไปตั้งไว้ที่โต๊ะกินข้าวโต๊ะอะไรนะโต๊ะคอมพิวเตอร์โต๊ะอะไรนะพี่เจมส์นะแล้วสามารถดูได้ง่ายได้ดูง่ายได้ได้ง่ายได้ง่ายอะไรวะ
ได้
ง่ายได้ไหนคุณอธิบายสเปคให้เขาฟังหน่อยคุณไม่รู้หมดทุกอย่างเลย
นี่นะฮะตัวนี้นะฮะเป็นกล้องนะครับผมกล้องจิ๋วตั้งโต๊ะนะฮะ
น่ารักมาก
แล้วก็น่ารักมาก
เป็นหุ่นยนต์
ใช่ดีไซน์หุ่นยนต์นี่ที่สำคัญนี่เปิดหน้าได้เลยเราไม่สามารถเห็นได้ว่านี่คือกล้อง นะฮะ อันนี้เอาไว้
บอกเองว่าไปวางใครไปบอกใครด้วยไอ้นี่ก็มาบอกไปซ่อนกล้อง
ซ่อนกล้อง
อันนี้น้องเขามาแนว decorate ไงว่าแบบมันดูไม่ได้รู้นะผิวตาผิวเผินมอง
ไปแนวแบบปุ๊บเข้าห้องน้ำตั้งไว้เลย
บ้า
ไม่ใช่ไม่ใช่โอเคอ่ะตัวนี้นะฮะนี่จะเป็น
ถาม
แนว
ส่งวิจาร
นึกได้อย่างเดียวเลยนะจะตอนกล้องเนี่ยอันนี้เป็น HD ด้วยนะฮะแล้วก็มีอะไรนะฮะ
กล้อง
ดูผ่าน Wi-Fi ได้ด้วยนะฮะไม่อยู่บ้านเราก็ดูได้
ไม่แล้วจะไปดูผ่านอะไรถ้าไม่ผ่าน Wi-Fi อ่ะ
ดูผ่านนั่นน่ะสิ
ไม่แต่บอกก่อนว่าเดี๋ยวนี้มีระบบหลายแบบไม่ว่าจะเป็นสิ่งอะไรแต่สิ่งที่ผมจะบอกคุณว่าแต่ก่อนกล้องวงจรแบบนี้มันไม่ได้ถูกแบบนี้นะสมมติคุณจะซื้อกล้องวงจรปิดตัวหนึ่งที่ภาพคมชัดขนาดนี้ผมบอกเลยว่ามันหลายพันจริงแต่เดี๋ยวนี้วันนี้เรามาขายในราคาเท่าไหร่
เท่าไหร่
365 บาท
ใช่
365 บาท
จาก 999 บาท
นี่คุณรู้ป่ะว่าสเปคมันเนี่ยความคมชัดอะไรหลายอย่างเนี่ยมันขนาดไหนบ้างบอกเขาที
ชัดมากเลยครับ ชัดเหมือนที่กล้องที่ใช้อยู่ตอนนี้ครับ
แล้วโชว์ feature ได้มีปุ่มอะไรบ้างมีสัญลักษณ์อะไรบ้างไหนแชร์ดิ
ไอ้บ้ามันจะมาอีกปะเนี่ย
มาปุ๊บใช้งานเลย
อันนี้
อันนี้พูด
ดูด้านหน้าเดี๋ยวมันมีปุ่มอะไรมีรูปร่างอะไรสัญลักษณ์อะไรล่ะโชว์ให้ดูหน่อยโชว์ให้ดูหน่อย
ได้
สามารถพูดคุยได้สองทาง
พูดคุยได้ เราตะเบงออกนี่มีลำโพงเห็นไหม
ลำโพงนี่
ไหนลองพูดดิ
ฮัลโหล
ฮัลโหลเอ้ยได้ยินว่ะ
ได้ยินด้วย
เอาไปเรื่อยแล้ว
มึงมาเล่น
ลอง
ฮัลโหล
มาดูหน่อย
ฮัลโหลวหนึ่งเรียกว่าสอง
ไม่สำหรับใครที่แบบมีลูกเล็กหรือว่าอยากคุยกับลูกคุยผ่านน้องหมาน้องแมวได้แล้วสามารถบันทึกวิดีโอจากตัวนี้แล้วก็สมาร์ทโฟนได้เลย
เก่งมากเก่งมากครับน้องเก่งมากครับ
แล้วภาพเนี่ยคมชัดมากพี่กล้อง5ล้านพิกเซล
เฮ้ยเฮ้ยโอ้โห
เยอะมาก
จัดไป
เข้ากับกล้องนี้เลยเนาะ
มันมีปุ่ม call ด้วยสำหรับใครที่ตั้งไว้ที่บ้านเห็นนะนี่เนี่ยปุ่มเนี้ย
กดตรงนี้ปุ๊บเป็นไง
เนี่ยตัวนี้ปุ๊บกดปุ๊บกิ้ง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 งี้เลยนะ
ไม่แล้วผมรู้สึกว่ามันเป็น decorate บ้านได้ด้วยนะ คือกล้องวงจรปิดสมัยก่อนมันจะเป็นแบบเฉยๆเนาะอันนี้สามารถแบบตั้งวางโชว์ได้เลย
หรือถ้าเกิดใครบอกว่าเลี้ยงน้องหมาน้องแมวนะครับผมก็เหมาะกับตัวนี้นะสมมติถ้าเกิดอาหมาเราแบบนอนอยู่อะไรเงี้ยเราอยากจะแบบคิดถึงเขาเราก็พูดออกมาเป็นเสียงได้
เราไม่อยู่บ้านหลายวัน
คือมันเป็น
มันมีระบบครบวงจรสำหรับใครที่แบบว่ามีคุณปู่คุณย่าอยู่ที่บ้านอะไรเงี้ยไอตัวนี้ก็เป็นตัวเลือกที่ดีดีไซน์ก็น่ารักไม่ได้รู้สึกว่ามันตึงกว่ามันมีกล้อง CCTV จับตามองอยู่เราตลอดเวลาบางคนมันไม่ชอบความรู้สึกแบบนั้นเวลาอยู่ในบ้านถูกต้องไหมมันก็เลยต้องมีอะไรที่เป็นลูกเล่นเรื่องดีไซน์เรื่อง feature เรื่องการแบบว่าพูดคุยโทรสองสายไปหน้าไปหลังได้นะครับผมนะฮะ
สั่งงานผ่านแอปนี้ได้เลยนะคะสั่งงานผ่านแอปได้นะ
โหลดแอปตัวนี้นะฮะ ด้านข้างนี้นะฮะ
เราก็จะสามารถดูได้ real time เลย
ใช่ดู real time
ราคายังไงราคา
ที่สำคัญราคาวันนี้ดีมาก
365
365 ปกติซื้อเนี่ย2-3 พันนะถ้าเป็นตัว CCTV
ปกติต้องแบบ
เดี๋ยวนะ300
แบงค์เทานะพี่เนาะ
365
อันนี้แค่แบงค์แดงก็ซื้อได้แล้วนะครับ
สบายครับผมอันนี้ฝากอุดหนุนด้วยครับอันนี้ของดีจริงแล้วก็เทคโนโลยีตัวนี้ทันสมัย แล้วก็หลายคนก็จับจองไปแล้วเคยขึ้น hot sale ของที่ช่องนักชาลีแล้วเหมือนกันตัวนี้นะใครอยากได้อีกก็มารวมแก๊งกันได้ครับมาเป็นมนุษย์อวกาศเท่ๆนะฮะ
น่ารักมากแล้ววัสดุดีเนาะดูแบบดูทนทานเลยครับ
แก๊ง ของ Homemall นะครับตัวนี้แบรนด์ดีนะครับ
Homemall นะฮะ
ชอบตัวนี้แหละปุ่มโทรออกตัวนี้แหละคือแบบบางครั้งเหมือนแบบเราเดินไปแล้วแบบรู้ว่าเอ้ยมีเฮ้ยแฟนอยู่ข้างบนว่ะอยากเรียกแต่บางทีมือถือไม่ได้อยู่กับตัว
ไม่อยากเดินขึ้นไปด้วย
ไม่อยากเดินขึ้นไปไม่อยากเรียก
ตะโกนเอา
บางแก่แล้วบางคนแก่แล้วอ่ะกดเอาปุ๊บอันนี้มันเป็น speaker ก็ได้ยินอยู่แล้วเนาะแต่ว่ามันก็มีของ
แล้วถ้าเราปิดลงมานี่คือยังไงครับ
ปิดออกมามันก็คือมองไม่เห็นเฉย
แล้วถ้าเป็น speak English อ่ะ
ๆ speak English ฮะยังไงวะ
Speaker
speaker อ๋อ speak English
เล่นอะไรก็ช่วยให้นัดกันหน่อยนะฮะ
เตรียมนี่เตรียมแต่สุรา
ไม่เตรียมกันเลย
เตรียมมาโคไก่อ่ะเจ้าตัวน้อยมนุษย์อวกาศ CCTV ตัวนี้ครับผมสนใจครับปักตะกร้าอยู่ตอนนี้ราคาดีมากในไลฟ์ใครมีคูปองกดได้เลยครับเอามาลดได้ได้ส่วนลดด้วยเหมือนกัน
นอกจากนี้มีอีก 2 รุ่นนะคะพี่เจมส์นี่รุ่นนี้กับรุ่นนี้นะคะ
มา
เพื่อนๆดูในตะกร้าเนาะ
นี่เติร์ให้เติร์ไปหน่อยเติร์ขายเติร์ขายดี
รุ่นนี้นะคะรุ่นนี้
เรารูปรับ feature เลยมา
ครับผม
250 รุ่นนี้เหลือแค่520
เขาถามว่าโอนวันนี้แต่ง
ตัวนี้นะครับผมก็
โอนวันนี้แต่ง
250 นะครับผม
แต่งอะไรครับ
อันนี้ก็
ไม่ทันค่ะพี่เอฟ
เหมาะกับอยู่ในบ้านเหมือนกันนะครับผมสมมุติถ้าเกิดคนที่แบบว่าอยากดูหมาน้องหมาน้องแมวอยู่ในบ้านอะไรเงี้ยก็ตัวนี้ก็เหมาะเลยครับผม
ไม่ต้องเจาะนะคะตั้งได้เลย
ตัวนี้คือเราสามารถมีเสียงพูดไปมาได้ไหมครับ
ใช่
ต้องเสียงสองอะค่ะ
ว้าวผมมันเสียงนี้อยู่แล้ว
คือเราสามารถแบบพูดลงไปในกล้องได้เลย
คือเราสามารถพูดผ่านโทรศัพท์แล้วก็ผ่านไปกับคนที่ว่าเราดูอยู่หรือว่าน้องหมาน้องแมวทำเสียงเรียกเขาได้แบบน้องหมาก็จะวิ่งมา
ก็จะวิ่งมาที่หน้ากล้องเรา
แล้วบางคนแบบไม่เลี้ยงหมาเลี้ยงแมวเลี้ยงหนู
ได้
ก็ได้เหมือนกันพี่
ลองทำเสียงหนู
เฮ้ยไอ้นี่ไม่ดูไม่ใช่เสียงหนูเสียงดูดอะไรเสียงหนู
เสียงหนูเสียงหนูพี่
5 ล้านพิกเซลเลยนะคะตัวเนี้ย
ใช่ครับคุณภาพของกล้องนะครับผมก็คล้ายๆกับกล้องใหญ่เลยคือ5ล้านพิกเซลชัดแน่นอนครับ
หมุนได้ 355 องศา
อันนี้ก็คือจะหมุนได้รอบตัวด้วย
หมุนอย่างนี้เลย
เฮ้ยพี่ผิดด้านผิดด้าน
ไม่ใช่แล้วเราจะขายได้ไหมเนี่ย
หมุนด้านนี้แล้วเนี่ยรู้เปล่าเสาเอาไว้ทำไม
เอาไว้ทำไม
เอาไว้รับสัญญาณครับ
ใช่ เพราะว่ามันรับได้จากทุกทาง
ใช่
ถ้าคุณตั้งแบบนี้บางทีมีเสาเดียว
ก็ได้ทางเดียว
นิดเดียว
นี่มันอย่างนี้
ก็จะยิ่งไปได้
แล้วถ้าผม
เสียเวลามากเลยอ่ะ
ผมอยากได้ทางนู้นอ่ะ
เราอย่างนี้
อ๋อเราก็ปรับ
แล้วมึงจะดูอะไรกูกัน
บางคนแบบอยากดูเพดานเลี้ยงจิ้งจกไว้ที่บ้าน
มีป่ะ
ชื่อโรเจอร์
มีป่ะ
นี่เขาติดอย่างนี้
แต่ท่านี้คือยากหน่อย head spin มึงหมุนไม่ถึงทุกวันนะกวัน
อะไรไอ้คนมึงเลือกเถียงกัน
คือสามารถติดได้ทุกอย่างนะครับทุกแนวบนเพดานก็ได้นะครับผม แล้วแต่ว่าเราสะดวกติดแบบไหน
เห็นชัดในที่มืดด้วยนะน้องเติร์ฟ
ใช่ครับเป็น
อินฟราเรดอินฟราเรด
อินฟราเรดเนาะ
ควบคุมผ่านคู่มือภาษาไทยด้วยนะคะ ตัวแอปอะค่ะ
แสดงว่าตอนกลางวันจะเป็นภาพสีตอนกลางคืนเป็นภาพขาวดำที่ชัดมาก
อย่างนั้นใช่ ตัวนี้ลดนะคะ 899 เหลือแค่
ไม่ พี่เปิ้ลพี่เปิ้ล
250
นี่นะครับ
ให้หน่อย ถ้าพี่พีชยิ่งออกช้า โชว์ต้องยิ่งใหญ่นะคุณนี่
ผมบอกเลยมาเป็นนกยูงอ่ะ
เปิดตัวยิ่งใหญ่มาก
ราคาพิเศษ
หาแพ้
แค่วันนี้เท่านั้นนะครับผม
ใช่อ่ะรุ่นถัดไปนะคะ เดี๋ยวให้น้อง
โบมา
โบแล้วกัน
โอเค
ยังไม่ถอดหูอีกเหรอ
ตัวนี้นี่ผมแนะนำนะ
ยาวๆ
เลยใช่ใช่
ตัวนี้ผมแนะนำนะฮะตัวนี้เช่นกันนะฮะ
วันโว่ครับวันโว่
ครับ
คนทางบ้านถามว่าอาจเขาจะยอมซื้อแล้วซื้อแล้ววันโว่ไปติดให้ที่บ้านหรือเปล่า
วาย
ผมบอกเลยว่าเมื่อก่อนอาจจะมีช่างแอร์ในตำนานต่อไปจะมีช่างกล้องในตำนานนะฮะ
แล้วก็คือ
เองนะฮะ
วันโวไปติดเสร็จ สัญญาณก็คือยิงภาพเข้าโทรศัพท์วันโว
ใช่อย่างที่ผมบอกฮะมิอะไรนะมิจฉาชีพนะผมเอง
คุณจะไม่อยู่คนเดียวเพราะวันโวจ้องคุณอยู่
ใช่ผมจะ
แม่ไม้รอซื้อเลยตอนเนี้ยผมไปติดที่บ้านเนี่ย
ไว้ยอมกัน
แล้วเราก็จะคุยกันนะครับ เราก็จะนัดกันนะฮะอ่ะขายของดีกว่า
ผมขอหน่อยครับ คุณจะไปติดที่บ้านเดี๋ยวคุณต้องเต้นด้วยให้ผู้หญิงใจจะขาดเลย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไอ้นู่นโยนอะไรมาไอ้นี่รับหมดด้วยรับจบขอรับเองวอลโว่รับเอง
โอ้โหได้ว่ะ
ได้เลยว่ะ
โอ้เดี๋ยวเด็กคนอื่นพี่ขายไม่ออกโอ้โห
ไอ้เบ๊มึงปิดเพลงแป๊บหนึ่งดิ ต่อให้กูเป็นผู้หญิงอ่ะ กูเป็นคนดีแค่ไหนอ่ะ สมมติไอ้ช่างแม่งมาติดกล้องแล้วเต้นแบบนี้ต่อหน้ากูอ่ะ ไหนเอาไว้นี่ใครติดกล้องนี้เลยค่ะ
โอ้ยแล้วชุดมันได้
โอ้โหหมุนกล้องด้วยหมุนกล้องด้วย
ไม่ผมสายที่ว่าถ้าผมเป็นคนอยู่บ้านแล้วมีช่างมาติดกล้องนั่นเนี่ย
แล้วมีคนเต้นอย่างนี้ให้คุณดู
ติดกล้องว่านทุกที่มาติดกล้อง
โอ้โห
กระดิกด้วยกระดิกด้วย
โอ้ยยังไงดีล่ะ
โอ้ยเด็กคนนี้มันขายดีจริงเด็กคนนี้มันขายดีจริง
น้องเราไปติดกล้อง
มันจะชวนไปทำกล้องเลย
ได้คือเรามาพูดถึงคุณลักษณะความดีของกล้องนี้พูดอะไรพูดอะไรวัสดุของดีจริงนะ ผมรู้สึกว่าวัสดุดีจริงแน่เติร์กดีจริง
คือจับไปเนี่ยรู้สึกว่า
เนี่ย
แข็งแรง
อะไรนะ
ไม่คือ
พอหันเข้าไปดีจริงไอ้เติร์ก
ไม่แต่มันแข็งแรงจริงครับคือจับไป
ไอ้ที่คุณลืมตัวนี่
material มันโอเคมาก
ผมเปิ้ลวัสดุกล้องนี้มากพี่กั๊กพี่กันดีมากนะ
ดีครับ
ไอ้เติร์กดีจริงไอ้เติร์กเรียกว่า
โอเค
ผมบอกให้รู้ว่า
ว่ามันดีจริงๆนะ
กล้องดี แต่คนไม่ดี
นี่เลยออกดีมาเตอร์
ไม่แล้วเข้าเองความชัดของกล้องเนี่ยพิกเซลเนี่ย5 ล้านพิกเซลนะ
เอาอีกแล้ว
ใช่
ไม่เอาอีกแล้วคือ
คนละตัวหรือเปล่าคนละตัวหรือเปล่า
ตัวนี้คือ
ผู้ขายก็เขา
ชัดเหมือนกันครับผมนี่ครับ
ขาย
แล้วแต่ว่า
เขาบอกว่าความ
ชอบแบบ
คมชัด3 MP แปลว่าอะไรไม่แน่ใจอ่ะ
3 MP
MP3 เปล่า
ไม่ใช่3 MP ถูกแล้ว
มึงดูไหนไอ้สุด
อ๋อ
3 MP คือ3 million pixel
3 million
พี่เปิ้ลพี่เปิ้ลเอาของมาขายไปนี่พี่เปิ้ลไม่รู้แบบสรรพคุณไม่รู้อะไรได้ไง
พิกเซลครับ
โอ้ยขอโทษ
ไม่มืออาชีพนะพี่เปิ้ลสามอะไรนะ
3 MP ครับ3ล้านพิกเซลครับ
สามอะไรวะสามอะไรนะ
ทำไมคุณไม่รู้อ่ะ
3 MP MP 3
MP 3
โอ้สามอะไรกูได้รู้ข้อมูลด้วย
สามเขาเริ่มใช้เวลาแล้ว
เออ3 MP 3 MP
3 MP อะไรอะพี่
3 million pixel
พิกเซล
เออเก่งมากเติร์ก
โอเคพี่
เก่งมากเติร์ก
3 million pixel พี่เปิ้ลจำไว้นะครับผม
ลงทางผู้จัดการด้วย
นี่นะครับ
เมื่อกี้บอกว่าจับไปแล้วแหละนะแข็ง
ใช่คือหมายถึงว่า
เดี๋ยวใช่ใช่ผมใช่ด้วยเนี่ย
ก็แข็งตลอดเลย
ลูกค้าเข้าใจผิดหมดจับปุ๊บแข็งปั๊บแต่เขาคิดว่าของดีเกิน
แล้วเวลาจังหวะที่หมุนเนี่ยคือรู้สึกได้เลยว่าเขาใช้วัสดุที่
เขาบอก เขาบอก
ดีมาก
ฝากปักตะไคร้หน่อยครับ
ต่อไปครับ
โอ้ถ้าแกนี่ปากตะไคร้น้ำท่วมนักเลย
ฝากปักหมุดหน่อย
เออปักหมุดปักหมุดเขาปักตะกร้าเลย
ปักตะกร้าด้วย
ราคาพิเศษนะครับ วันนี้เท่านั้นนะครับผมยังไงก็
เท่าไหร่เท่าไหร่
ดีมากครับ
ปกติเท่าไหร่
ปกตินะครับ 2,219 บาทนะครับ วันนี้นะครับลดเหลือ
มันดังมาก
520 บาทนะครับผม
ลดไป 71%
ใช่
ตัวนี้มีไซเรนด้วยนะคะ
ตัวนี้มีเสียงไซเรนด้วย
เขามีการแจ้งเตือนด้วย
อะไรเงี้ย
เวลามีคนบุกรุกเข้ามาตัวนี้มันจะมีระบบป้องกันด้วยเสียงนะครับผม
แต่ไม่มีตำรวจมา
ไม่มีตำรวจ
แต่มีเสียงเป็น
มีเสียงแค่
แต่ถ้ากลุ่มนี้บุกรุกเนี่ยจะยอมให้เตือนไหม
อะไรนะฮะ
ถ้ากลุ่มนี้บุกรุกเนี่ยจะต้องแจ้งเตือนไหม
ผมเชื่อว่าทุกคนจะบอกว่าขอดูก่อน ผมเชื่อว่าทุกคนจะบอกว่าถ้าแก๊งนี้มาขอดูก่อน
ดูอะไรดูว่ามันจะยกอะไร
ดูว่าจะเอาอะไรหรือเปล่าดูก่อนแล้วเรานี่ของดีของดีลดเยอะมาก
นะครับ ถ้ามีที่บ้านมีคนชราอยู่หรือว่ามีน้องหมาน้องแมวนะครับแนะนำเลยครับตัวนี้นะครับ
ใช่เลย
ตัวนี้หมุนได้ 360 องศานะคะ
ใช่
ราคายังไงนะราคา
ราคานะครับจาก 2,000 กว่าบาทนะครับเหลือ 520 บาทนะครับผม
520
71% ใช่ไหม 71% ใช่
อันนี้วัสดุแข็งเนี่ย
ครับผม
จับไปแล้วแข็งเลย
แข็งเลยครับผม
จับไปแล้วแข็งเลย
แข็งเลย
แม่ตอนนี้เดินงานดีตลอดนะอันนี้เขาดูแล take care ดีนะคนนี้เออได้
นี่นะฮะฝากด้วยนะครับผม
ลองเลือกกันในตะกร้านะคะ
หรือบอกนะครับว่าตัวนี้มี SD card ด้วย เอา mem ไปใช้ในการแบบเผื่อมีสถานการณ์อะไรเกิดขึ้น SD card ช่วยคุณได้
ช่วยได้
นะครับผม
มี
โอเค
Floppy A ป่ะ
Floppy A โอ้โหรุ่นไหนวะเนี่ยเพื่อน แล้วประเด็นคือกูรู้ด้วยว่า Floppy A คืออะไร
เอาพี่
ทำให้เราไปกับมันด้วย
รู้เลย
มันไม่เอาไปคนเดียว เออมีหลายอย่างหลายอย่าง
มีคนคอมเมนต์ว่ารอยกทรงคืออะไรฮะ
อ๋ออยากซื้อยกทรง
ซาบีน่า
ไปหยิบมาเลยค่ะข้างหลังค่ะ
ยกทรงไหนล่ะ
เราอาจจะเป็นผู้ชาย
นี่ครับ
แต่เราก็ขายของผู้หญิงได้
ใช่
เพราะว่าเราอยากจะให้น้องๆทุกคนรู้ว่าเราผู้ชายเราเนี่ยจะชอบรสนิยมการใส่บราของสาวๆแบบ
ถูกต้อง
เดี๋ยวพูดจากความรู้สึกกันนะแน่นอนครับ
เพื่อนๆบอกว่าใส่ให้ดูด้วย
โอ้ของซันของคุณต้อง big size คุณต้อง big size อย่างเดียวซัน
ฮะ
คุณจะมาเลือก small size ไม่ได้คุณชอบแบบ big size คุณจะมารีวิวว่า big size มันดียังไงคุณซัน
ฮะ
เพื่อนๆงงมากเลยวันนี้มีแต่ผู้ชายแต่ขาย
เออแน่นอน
ซาบีน่าครับ
อันนี้เราจะขับอะไรฮะ
อันนี้
เขาบอก
เพราะว่าจะมีผู้เชี่ยวชาญในการวัดไซส์หน้าอกผู้หญิง
อันนี้ผมเชื่อผมเชื่อ
เรา
ใช่
ผมเชื่อ
ผมเชื่อ
และสามารถปลดตะขอได้ไวมาก
เฮ้ย
อย่าลืมกดติดตาม กด subscribe จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆนะคะ